สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามีกล้องส่องพระยอดนิยม2ตัวมาแนะนำกันนะครับ เป็นตัวสัญชาติญี่ปุ่น Nikon 10x กับสัญชาติเยอรมัน Zeiss D40 นะครับ ทางเรามี บริการ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูระหว่าง มี เพื่อนๆสอบถามมาหลายท่านนะครับว่า2ตัวนี้ใช้งานดีอย่างไรแตกต่างกันอย่างไร ความรู้สึกของผมคือ ใช้ดีทั้งคู่นะครับแต่ สำหรับ Zeiss เนี่ย จะโฟกัสไว เจาะเร็วใช่ไหมครับ จะเจาะไว ส่วน Nikon จะสว่างใช่ไหมครับสว่าง โฟกัสไวพอๆกันครับ สว่างกว่า เหตุผลที่ Nikon สว่างกว่าเพราะ Nikon เขาเลนส์เขาไม่ได้เคลือบ multi-coat นะครับ ทำให้ เวลาเราส่องพระเนี่ย จะสว่าง เห็นไหมครับ แต่ความเจาะความคมชัด เหมือนกันพอๆกันใช่ไหมครับเห็นไหมครับสังเกตได้เลยว่า Zeiss จะ มืดกว่าเล็กน้อย แต่ความคมชัดการเก็บรายละเอียดการส่องดูโค้ดดูเส้นแตกรอยตำหนิแม่พิมพ์พระ พระองค์ที่เรามา ส่องให้ชมกันก็เป็นหลวงปู่ศิลานะครับหลวงปู่ศิลานะครับ นะครับ Zeiss ก็จะคมชัด นวลๆส่วน Nikon ก็จะสว่างสว่างคมชัดเหมือนกัน เห็นไหมครับ การเจาะความคมชัดก็ พอๆกัน Nikon จะเป็นกล้องที่ส่องสบายนะครับไม่ปวดตา นะครับ เวลาเราส่องดูเลขโค้ดส่องดูโค้ด ส่องดูเส้นสายฝนเส้นเสี้ยนแรงกระแทกปั๊ม เพื่อพิจารณาพระเก๊แท้ เห็นไหมครับ อันนี้เป็น Nikon ส่วนนี้เป็น Zeiss ใช้ดีทั้งคู่ครับใช้ดีทั้งคู่ แล้วแต่เพื่อนๆชอบแบบไหน สองตัวนี้ก็เป็นยอดนิยมของวงการพระเครื่องอยู่แล้วครับ ใครสนใจก็ สอบถามมาได้ครับทักข้อความมาได้เลยขอบคุณครับเพื่อนๆ